จุ๊บกันแล้วจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ <laughs> ดูสิจ๊ะน่ะจูบแม่นะลิปสติก ลิปสติกติดแล้วเห็นไหมจ๊ะนั่นนั่นนั่นสีชมพู เอ้ยหนูอ้อนกินต้มเส้นเหรอลูกต้มเส้นปลาไหนให้เพื่อนๆดูซิเดี๋ยวให้แฟนๆดูซิไหนลิปสติกหนูอยู่ตรงไหนไหนลิปสติกโอ้ยนาน เห็นไหม <laughs> หนูอ้อนเหรอลูกหนูอ้อน สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มต้องจัดจ้าเพราะว่าน้องแมวเหมียว เขาอ้อนหลายอ้อนอ้อนจนดูสิจูบแม่ส้มลิปสติกติดปากเลยจ้ะเห็นไหมจ้าเพื่อนๆอ้อนเขาอ้อนจ้ะเพื่อนๆก็เลยต้องจัด วันนี้เรามีต้มเส้นนะจ๊ะต้มเส้น ปลา กระป๋องจ้ะ แบบนี้จ้ะเพื่อนๆเนี่ยต้มเส้นปลากระป๋องแบบนี้จ้ะ ใส่ น้องแมวเหมียวก็ไม่เคยกินนะจ๊ะก็ เดี๋ยวจะมาทานกันจ้ะ น้องแมวเหมียวอยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆอยู่อย่านั่นมาก นี่แหละจ้ะเพื่อนๆนี่ของน้องแมวเหมียวนะจ๊ะเป็นแบบนี้จ้ะ อ่ะลูกอ่ะอ่ะอ่ะกินรอแม่ส้มเลยนะมากินดีๆลูก กินดีๆลูก แล้วนี่ก็ของส้มจ้ะนี่จ้ะของส้ม ก็มีลูกชิ้นปลาด้วยพอดีซูเปอร์มาร์เก็ต ที่อังกฤษเขามีลูกชิ้นปลาขาย แล้วก็นี่ถั่วงอกจ้ะถั่วงอกส้มเพาะเองจ้ะเพื่อนๆก็เลยมาจะมาทานด้วยกัน หนูขยับไปหน่อยลูกแม่ส้มไม่เห็นเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ ถั่วงอก เพาะเอง ทั้งกรอบ ทั้งกรอบทั้งหวานจ้ะเพื่อนๆ ทั้งกรอบทั้งหวานทั้งอร่อย นี่ครั้งแรก ที่ต้มเส้นปลากระป๋องกินกับน้องแมวเหมียวนะจ๊ะ อร่อย อร่อยมาก น้องนกเพชรชอบเหรอลูก ปลาเป็นตัวๆเลยจ้ะเพื่อนๆดูสิ เข้ากับถั่วงอกดีมากๆเลยจ้ะ อร่อยไหมชอบมังลูก เข้ากับถั่วงอกสดได้ดีมากเลย ลูกชิ้น อร่อยถูกปากมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ อาหารนะ เดี๋ยวต้องทำอีกจ้ะ อุ้ยน้องแมวเหมียวชอบเหรอลูกโอ้ยเนาะ รู้อย่างนี้ทำนานแล้วจ้ะเพื่อนๆ กินแต่เตี๋ยว หนูชอบต้มเส้นเหรอลูก ดูสิครับ เกลี้ยงเลย มีอาหารแมวให้เขาอีกจ้ะ กินหมดก่อน อร่อย อาหารเป็นซองแบบนี้จ้ะเพื่อน กินดีๆลูก เดี๋ยวไปเอา มีดมา จ้ะ กินดีๆลูก ต้องหั่นแบบนี้จ้ะนี่อาหารแมวนะจ๊ะเพื่อนๆ เขากินต้มเส้นหมดเร็ว ก็เลยเอาอาหารแมว รอลูกรอรอ กินต้มเส้นแล้วกินอาหารแมวมันแซ่บเหรอลูก น้องรูเพิร์ตนี่ทำไมมันเก่งจังเนาะนี่ นี่ กินดีๆลูกกินดีๆนี่จ้ะอันนี้อาหารของเขานะจ๊ะ เป็นซองแบบนี้จ้ะนี่จ้ะ ซองแบบนี้ นี่จ้ะ กินเก่งนะเราเนี่ยกินต้มเส้นไปแล้ว ก็เลยกินอาหารแมวต่อ ต้องทำอย่างนี้จ้ะเพื่อนๆไม่อย่างนั้นแล้วเขาจะลุกหนี งวดที่แล้วเขาลุกหนีจะต้องไปเอา ขนมแมวมา ล่อให้เขากลับมาอีกจ้ะ อร่อยเลย กินต้มเส้นแล้วก็กินอาหารแมว ไม่ได้จับหลายวันเขาก็อ้อนจ้ะเพื่อนๆ เขาก็อ้อนเขาก็แบบ ไม่ยอมกินอาหารตัวเอง แล้วก็เวลาเรากินอาหารก็มานั่งตักเราอยากขึ้นมาตักเราอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆแล้วก็เอาหน้าลูบเอาหน้าของเขามาลูบกับหน้าเราอย่างเงี้ย อ้อน พอจับแบบนี้เขาก็อยู่ได้หลายวันอยู่จ้ะเดี๋ยวเขาก็อยากกินอีก เจ้าแจ็คมันไม่สนจ้ะ มันก็นอนของมัน เราต้องไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ เราก็จะกินต่อ ของน้องแมวเหมียวก็กินเยอะเหมือนกันจ้ะ โชคดีมีความสุขนะจ๊ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้ะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ โชคดีโชคดีมีความสุขจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย